สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูนัสเซอร์นะครับวันนี้หัวข้อที่จะสอนการบวกการลบจำนวนคละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับข้อที่หนึ่งข้อที่หนึ่ง สาม สองเศษสามส่วนสี่ลบหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีวิธีทำแบบไหนทำอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลย ครูเขียนโจทย์ก่อนสอง เศษสามส่วนสี่ ลบ หนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองจะเท่ากับจากจำนวนคละนะครับให้เราไปดูว่ามันจะมีจำนวนเต็มอยู่นะครับคือสองกับหนึ่งและมันก็จะมีเศษส่วนคือเศษสามส่วนสี่กับเศษหนึ่งส่วนสองนะครับให้เรามาแยกในการ ลบนะครับ ครูจะทำวงเล็บ สองวงเล็บ กั้นกลางด้วยเครื่องหมายบวกนะครับ สองวงเล็บและเรามาแยกระหว่างจำนวนเต็มกับเศษส่วนข้างหน้าเป็นจำนวนเต็มคือสอง สองลบหนึ่ง และด้านหลังก็จะเป็นเศษส่วนสามส่วนสี่ ลบ หนึ่งส่วนสอง นะครับกั้นกลางระหว่างวงเล็บสองวงเล็บเป็นเครื่องหมายบวกนะครับอันนี้จะเป็นบวกตลอดนะครับ เรามาดู วงเล็บแรกวงเล็บแรกวงเล็บแรกสองลบหนึ่งได้เท่าไหร่ครับได้หนึ่ง บวกกับวงเล็บด้านหลังคือสามส่วนสี่ลบหนึ่งส่วนสองซึ่งวงเล็บด้านหลัง มันจะย้อนไปถึงค่าเมื่อวานที่เป็นการลบเศษส่วนการลบเศษส่วน เราจะลบเศษส่วนได้ก็ต่อเมื่อตัวส่วนเท่ากันตัวนี้เราก็ต้องไปหา หาคอรนอตรงนี้ครูจะเว้นว่างนะครับให้เราทำเองนะคอรนอจะเท่ากับสี่นะครับแล้วเปลี่ยนตัวส่วนให้เท่ากับสี่ จะได้ หนึ่งบวกกับ สามส่วนสี่เศษส่วนนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเพราะส่วนเป็นสี่อยู่แล้วลบ กับตัวนี้ต้องเปลี่ยนซึ่งเปลี่ยนแล้วจะได้สองส่วนสี่ นะครับนี่เราไปคิดเองนะว่าได้มายังไง จะเท่ากับหนึ่งบวกกับวงเล็บส่วนเท่ากันก็เอาสามลบสองส่วนด้วย สี่ ต่อไป ก็จะเท่ากับหนึ่งบวกกับ สามลบสองได้หนึ่งส่วนสี่ นะครับ เราทำในวงเล็บเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็มารวมให้เป็นจำนวนคละ ก็จะเท่ากับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสี่อันนี้เป็นคำตอบข้อที่หนึ่ง นะครับการลบเศษส่วนของจำนวนคละ นะครับ โอเคนะ ข้อที่หนึ่งได้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้อที่สองครับ ข้อที่สอง ข้อที่สอง สามเศษสองส่วนห้า บวกสองเศษสามส่วนสิบนี่เมื่อกี้การลบอันนี้การบวกเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีทำเหมือนเดิมครับใน จำนวนคละก็จะมีอยู่สองส่วนครูเขียนก่อนนะสามเศษสองส่วนห้าบวกกับสองเศษสามส่วนสิบจะเท่ากับทำยังไงต่อแยกเป็นสองวงเล็บแยกเป็นสองวงเล็บกั้นกลางด้วยเครื่องหมายบวกแบบนี้ ใช่ไหมครับหลังจากนั้นเอาจำนวนเต็มใส่ในส่วนของจำนวนเต็มเอาเศษส่วนใส่ในส่วนของเศษส่วนจำนวนเต็มก็จะเป็นสามบวกสองเอาตรงไหนเอาตัวข้างหน้านี้ครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็นเศษส่วนจะเป็นเศษส่วนก็จะเป็นสองส่วนห้าบวกกับสามส่วน สิบ ไปต่อนะ จะเท่ากับ บวกกันได้ห้า ต่อไปด้านหลังครับก็จะเป็นสองส่วนห้าบวกกับสามส่วนสิบอันนี้ก็จะไป โยงไปในเรื่องของการบวกเศษส่วนบวกกันได้เลยไหมไม่ได้ต้องทำยังไงครับหา คอรนอซึ่งคอรนอข้อนี้ถ้าหาแล้วจะเท่ากับสิบ นะครับพอเท่ากับสิบเราก็ต้องไปทำเศษส่วนตัวนี้ให้ตัวส่วนเท่ากับสิบตัวนี้ไม่ต้องแล้วเพราะตัวส่วนมันเท่ากับสิบอยู่แล้วนะครับ จะเท่ากับ ห้าบวกกับพอเปลี่ยนเป็นเท่ากับสิบก็จะเท่ากับสี่ส่วนสิบบวกกับสามส่วนสิบนี่ ใช่ไหมครับตัวส่วนเท่ากันแล้วตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับก็จะเท่ากับห้าบวกวงเล็บสี่บวกสามส่วนด้วย สิบใช่ไหมหลังจากนั้นเราก็บวกในวงเล็บบวกกันเลย จะเท่ากับเจ็ดส่วนสิบ โอเคหรือยัง ได้แล้วใช่ไหมครับพอได้แล้วเราก็ ทำเป็นจำนวนคละเอาบวกออกห้าเศษเจ็ดส่วน สิบเสร็จไปสองข้อ ยากไหมไม่ยากนะครับถ้าเราได้ เนื้อหาของการบวกการลบเศษส่วนจำนวนคละก็ไม่ยากครับแค่เราเอาจำนวนเต็มออกมาเหลือเศษส่วนมาบวกมาลบหาคอรนอมาบวกมาลบได้เท่าไหร่ก็มาทำเป็นจำนวนคละอีกทีหนึ่งก็จะเสร็จ นะครับ เนาะอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวครูอธิบายอีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งเดี๋ยวนะ อ่ะอีกข้อหนึ่งครับ ถ้าข้อที่สามนะ ข้อที่สามนะครับ หก เศษหนึ่ง ส่วนแปดบวกกับ ห้าส่วนหกเท่ากับเท่าไหร่ จำนวนหนึ่งเป็นจำนวนคละอีกตัวจำนวนหนึ่งเป็นเศษส่วนทำยังไงเอ่ยเหมือนกันครับเหมือนเดิม หกเศษหนึ่งส่วนแปด บวกกับ ห้าส่วนหกก็จะเท่ากับแยกเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมครับใส่เครื่องหมายบวกแยกเป็นสองวงเล็บ จำนวนเต็มข้างหน้าก็คือ หก บวกกับที่ไม่มีคือศูนย์ครับ เนาะต่อไปเศษส่วนก็หนึ่งส่วนแปดบวกกับ ห้าส่วนหก ก็จะเท่ากับ หกบวก หนึ่งส่วนแปด บวกกับห้าส่วนหก ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นการบวกเศษส่วนใช่ไหมครับเราจะต้องไปหา หาคอรนอซึ่งคอรนอมันจะเท่ากับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่พอได้คอรนอเท่ากับยี่สิบสี่เราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ ให้ตัวส่วนเท่ากับยี่สิบสี่แล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ให้ตัวส่วนเท่ากับยี่สิบสี่แล้วเอามาบวกกันนะครับทำมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆใช่ไหมครับทำมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็จะเป็นหกบวกกับ ตัวที่เป็นเศษส่วนสมมติครูให้ A กับ B เดี๋ยวเราไปทำเองนะ สุดท้ายพอเราได้ A กับ B เวลาตอบก็จะเท่ากับหกเศษ A ส่วนด้วย B เนาะแค่เราแยกจำนวนเต็มกับเศษส่วนจำนวนเต็มก็เอามาบวกมาลบได้เลยเศษส่วนก็ไปดูว่า ทำคอรนอให้มันได้ตัวส่วนเท่ากันแล้วก็ค่อยไปบวกไปลบแล้วก็ค่อยมารวมเป็นจำนวนคละอีกทีหนึ่งนะครับครูมีใบงานอยู่สองใบงานนะครับใบงานที่สี่ ใบงานที่สี่เป็นการบวกจำนวนเต็มนะครับให้เราไปแสดงวิธีทำข้างๆนะข้อหนึ่งก็แสดงวิธีทำให้ครูหน่อยแสดงก่อนแล้วก็ค่อยมาเขียนคำตอบ นะครับ มีสิบข้อแล้วก็ใบงานที่หกเป็นการลบจำนวนคละอีกสิบข้อนะครับให้เราทำมาให้เรียบร้อยนะครับครูจะเรียนทุกวันนะครับช่วงนี้เพราะเราใกล้ปิดเทอมแล้วนะครับ ครูโพสต์ไปแล้วว่าครูให้คะแนนตามใบงานเพราะฉะนั้นเคลียร์ใบงานให้เสร็จให้เป็นปัจจุบันนะครับสำหรับวันนี้ครูจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ